สวัสดีค่ะวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับบ้านในฝันของชาวราศีธนูและ ราศีมังกรนะคะ ราศีธนูหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนถึงวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม ชาวธนูนั้นเป็นคนรักอิสรภาพ อากาศโปร่งๆและพื้นที่กว้างๆ บ้านจะอยู่ในที่ที่มีสายลมและแสงแดดอย่างเหลือเฟือในทุกฤดูกาล ไม่ชอบที่จะอยู่ในที่ชุมชนแออัด ชอบ อยู่ในที่ที่มี สิ่งอำนวยความสะดวก หลายๆสิ่งหลายอย่างที่คุณพอใจเช่นมีสระว่ายน้ำมีสนามกอล์ฟมีสนามเทนนิสและมีสวนสาธารณะ ชาวธนูนั้นเป็นคนที่มองการไกลและชอบสิ่งที่ทันสมัยมักจะชอบสร้างบ้านใหม่ หรือซื้อบ้านใหม่ มากกว่าจะตกแต่งต่อเติมบ้านเก่า บ้านของชาวธนูจะเหมือนเป็นที่รวมกันของร้านอาหาร ประเภทจานด่วน ร้านค้าเครื่องกีฬาและห้องสมุดไม่ว่าคุณจะไปไหนจะมีหนังสือทุกหนทุกแห่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางและการท่องเที่ยว เหนือสิ่งอื่นใดบ้านของชาวธนูนั้น จะยินดีต้อนรับเพื่อนฝูงและผู้มาเยือน เครื่องเรือนจะอำนวยความสะดวกสบายเป็นอันดับแรกความหรูหราเป็นเรื่องรองลงมา ไอเดียที่จำเป็นของชาวธนูก็คือ ต้องเป็นที่ที่คนนั่งคุยกันอ่านและเล่นได้ จะมีแผนที่ และหนังสือเกี่ยวกับการท่องเที่ยววางอยู่บนพื้น คุยกันเกี่ยวกับแผนการที่จะไปเที่ยวในครั้งต่อไป คุณเป็นคนรักความ สบายดังนั้นจึงแน่ใจว่าจะต้องพบกับ ความสะดวกสบาย ล่าสุดใหม่เอี่ยมอ่องอยู่ในครัวของคุณชาวธนูนั้นเป็นนักบริหารจัดการและนักวางแผนที่ดี บ้านของคุณจะได้รับการตกแต่งเพื่อให้ ตามต้องการของคุณ คุณจะสนุกกับการตกแต่ง ด้วยสีเช่นสีแดงสีแดงเข้มสีทองเข้ม หรือโทนสีเทาแกมแดง หรือ สีทราย คุณจะเลือกวัสดุ ที่ดูแลง่ายและมีสีสันสดใส ชาวมังกรนั้น หรือคนที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมถึงวันที่ ยี่สิบ มกราคม บ้านที่ค่อนข้างเก่าดูภูมิฐานแม้ว่าจะดูโบราณแต่เป็นความปรารถนาของนักชาวมังกร คุณเป็นนักอนุรักษ์นักนิยมของเก่า คุณ จะ มีบ้านที่ ดูไม่ร้อนเกินไปในฤดูร้อน แล้วก็ ไม่หนาวเกินไป คุณชอบชุมชนเล็กๆ ที่มีวัฒนธรรมเก่าแก่ ไม่ชอบเสียงดังหนวกหูและสิ่งที่ตื่นเต้นเร้าใจ บ้านของคุณควรจะอยู่ด้านร่มของถนนหันหลังให้กับถนนใหญ่และแวดล้อมไปด้วยรั้วต้นไม้ ไม่ว่าคุณจะซื้อบ้านใหม่ แต่คุณก็จะไม่เลือกอะไรที่โก้หรูและทำให้มันน่าอยู่ได้ในไม่ในไม่ช้า คุณสามารถที่จะต่อเติมตกแต่งให้มันมีความสวยงามด้วยฝีมือช่างของคุณ สาวมังกรก็เป็นนักสร้างสรรค์ที่ทำให้บ้านของเธอดูสวยได้อย่างไม่น่าเชื่อ บ้านของคุณจะมีประตูหน้าต่างทาสีสดใสและชอบโลหะต่างๆ ที่ขัดมันวาววับอยู่ตลอดเวลา ชาวมังกรไม่ได้ชอบบ้านที่ตกแต่งอย่างหรูหรา คุณรักบ้านเพราะเป็นสมบัติที่ถาวรและน่าประทับใจน่าพึงพอใจ บ้านภายในจะตกแต่งแบบอนุรักษ์นิยม ใช้ของโบราณเก่าแก่มาตกแต่งใหม่ให้ดูดี ใช้ของที่มีคุณภาพดีๆ วัสดุ หลักก็คือเพื่อให้แขกประหลาดใจว่าราคามันจะมากมายเพียงใด คุณชอบแสดงฐานะของคุณในทุกๆที่ ชาวมังกรนั้นเป็นผู้ที่ซื้ออย่างประหยัดและมัธยัสถ์ คุณจะถามหาขอใบรับประกันทุกอย่าง คุณเก่งในเรื่องของบัญชีตัวเลข เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะกู้ดอกเบี้ยที่ซื้อบ้านด้วยอัตราที่ต่ำสุด วันนี้ขอฝากไว้สองราศีนะคะ สวัสดีค่ะ